วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมารู้จักกับบุคคลที่มีอิทธิพลในวงการซอฟต์แวร์ที่สุดในโลกคนหนึ่ง บิล เกตส์ ผู้ก่อตั้ง Microsoft และนักการกุศลที่มีชื่อเสียง บิล เกตส์ เขาเกิดวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม ปี พศหนึ่งเก้าห้าห้า บิล เกตส์เกิดในซีแอตเทิล วอชิงตัน ประเทศอเมริกา ตั้งแต่เด็กเขามีความสนใจในคอมพิวเตอร์และโปรแกรมมิ่ง เขาเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด แต่ลาออกเพื่อทำตามความฝันของตัวเองในการก่อตั้งบริษัท Microsoft ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า บิล เกตส์ร่วมก่อตั้ง Microsoft ร่วมกับ พอล อัลเลน บริษัทนี้ได้เปิดตัวระบบปฏิบัติการ Microsoft ดอส ซึ่งกลายเป็นมาตรฐานในวงการคอมพิวเตอร์ พี ซี ในปัจจุบันนี้ Microsoft เติบโตอย่างรวดเร็วและกลายเป็นบริษัทซอฟต์แวร์ พี ซี ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ผลิตภัณฑ์ที่โด่งดังที่สุดคือ Windows ซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการที่ใช้กันอย่างแพร่หลายทั่วโลก ปัจจุบัน บิล เกตส์มีมูลค่าทรัพย์สินประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ พันล้านดอลลาร์ นอกจากความสำเร็จทางธุรกิจของเขาแล้ว เขายังให้ความสำคัญกับการกุศลผ่านมูลนิธิ บิล แอนด์ เมลินดา เกตส์ ที่ช่วยเหลือผู้คนทั่วโลก It is fine to celebrate success, but it is more important to heed the lesson of failure. มันดีที่จะฉลองความสำเร็จ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือการใส่ใจในบทเรียนจากความล้มเหลว